สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี หกร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ สาม เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี สามสิบ รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาทจ้ะ สององค์ ห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีค่ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ หนึ่งวันน้องมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆค่ะ หลังเป็นร่องเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะ <coughs> สมเด็จเก่าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองหลวงปู่แหวนจ้ะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ รายการที่สองจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างที่ว่าการอำเภอแม่ริมนะคะ เชียงใหม่ค่ะพี่ๆค่ะ ปีหนึ่งเจ็ดจ้ะ หลวงปู่แหวนปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะ ปีหนึ่ง ปีศูนย์สามจ้ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ รายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดจ้ะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ รายการที่ห้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อปานวัดคลองด่านนะคะ หลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะพี่ค่ะ รายการที่หกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระซุ้มกอจ้ะ พระซุ้มกอรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆขา พระซุ้มกอกรุทุ่งเศรษฐีจ้ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆค่ะรายการที่แปดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะพระสังกัจจายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะ รายการที่เก้าหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ หลวงพ่อโบสถ์น้อยรายการที่เก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบพระขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานนะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดค่ะพี่ๆขาพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยองจ้ะ รายการที่สิบค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนวัดบ้านกลางจ้ะ พระขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่ๆขารายการที่สิบเอ็ดจ้ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองจ้ะ สิบสองเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ รายการที่ สิบสองนะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะ สิบสามหลวงพ่อสงฆ์จ้ะ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ ชุมพรจ้ะ ปีสองหนึ่งค่ะพี่ขาเป็นเหรียญที่ระลึก บูรณะพระอุโบสถวัดตโนดนะคะ หลวงพ่อสงฆ์จ้ะ วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะ รายการที่ สิบสามค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษจ้ะ รายการที่ สิบสี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าเป็นพระรอดพิมพ์สองหน้าจ้ะ พระรอดพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ สิบห้านะคะสามร้อยบาทจ้ะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าพี่ๆรับสองรายการห้าร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบหกค่ะสิบหกหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะเป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถวัดช้างเผือกจ้ะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะ รายการที่ สิบหกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ขา สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานจ้ะ พระปิดตาหลวงพ่อทานะคะ รายการที่สิบแปดจะหลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ขา พระปิดตาหลวงพ่อทาค่ะรายการที่สิบแปดจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขาสิบเก้าหลวงพ่อไปจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะรายการที่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขา เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะปีสองสี่เจ็ดแปดจ้ะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่พี่ขา เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อไปรายการที่ สิบเก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่พี่ขายี่สิบเป็นพระท่ากระดานนะคะ พระท่ากระดานเนื้อชินตะกั่วจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เก่าค่ะองค์นี้พี่พี่ขาเก่าสวยจ้ะ พระท่ากระดานนะคะรายการที่ ยี่สิบค่ะพี่พี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดเป็นพระร่วงจ้ะพระร่วงลางปืนนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ พระร่วงลางปืนนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่พี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นลิงหล่อหลวงพ่อ หลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างนะคะพี่ขาลิงหล่อรายการที่ ยี่สิบสองจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ขา ยี่สิบสาม หลวงพ่อฉุยจ้ะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะ เหรียญสภาพเก่าจ้ะ มีเลี่ยมขอบข้างนะคะพี่พี่ขารายการที่ ยี่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินจ้ะ เต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการที่ ยี่สิบสี่ค่ะพี่พี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้า เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ เป็นพระผงหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ มีลงรักปิดทองจ้ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหก เป็นเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่ศิลานะคะ มีต่อโค้ดจ้ะ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลาวัดพระธาตุหมื่นหินจ้ะ ปีหกเจ็ดค่ะพี่พี่ขา เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะคะ ของหลวงปู่ศิลาจ้ะ รายการที่ ยี่สิบหกนะคะพี่พี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่พี่ขา เพิ่งได้มานะคะ เพิ่งได้มาเมื่อ สองสาม วันนี้นะคะ พี่ขาสมพระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำจ้ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปด เป็นพระ พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขา ยี่สิบเก้า เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้าค่ะพี่พี่ขา ต่อไปรายการที่สามสิบจ้ะ สามสิบ เป็นสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะ สิงห์สามขวัญเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อเดิมจ้ะ แช่น้ำมันว่านจันหอมนะคะ รายการที่ สามสิบจ้ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะ พี่พี่ขาสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมจ้ะ แช่น้ำมันว่านจันหอมนะคะ รายการที่ สามสิบค่ะพี่พี่ขา สามสิบจ้ะ สามร้อย บาทเช่นกันนะคะ รายการที่ สามสิบจ้ะ สามร้อย บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการพิเศษค่ะพี่ค่ะ วันนี้น้องมีสองรายการจ้ะ พิเศษหนึ่งค่ะ พิเศษหนึ่งเป็นหลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าจ้ะ มีตอกโค้ดค่ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ ปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ รายการพิเศษสองเป็นมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา เดี๋ยวน้องสุภาถอดออกจากปลอกให้ดูนะคะ มีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ขา รายการที่ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พิเศษสองเป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพค่ะพี่พี่ขารายการพิเศษรายการที่สองค่ะ มีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาน้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยเอ้ย ไม่ไม่มีกล่องนะคะ นี่จัดให้แบบนี้เลยนะคะห้าร้อยบาทจ้ะรายการพิเศษรายการที่สองนะคะ โอเคค่ะพี่ๆค่ะวันนี้ก็ครบแล้วทั้งสามสิบรายการนะคะแล้วก็วันนี้น้องมีรายการพิเศษสองรายการจ้ะมาให้พี่ๆได้รับชมนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะสำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะ